สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนบทเรียนออนไลน์เรื่องโจทย์ปัญหาการลบกันนะคะ เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 57 เรื่องโจทย์ปัญหาและการสร้างโจทย์ปัญหาการลบ ข้อที่ 1 คำชี้แจง วิเคราะห์โจทย์ปัญหา พร้อมทั้งเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำ ข้อที่ 1 โรงงานแห่งหนึ่งผลิตน้ำดื่มได้ทั้งหมด 28,900 ขวด เป็นขวดขนาดเล็ก 7,295 ขวด เป็นขวดขนาดกลาง 8,526 ขวด ที่เหลือเป็นขวดขนาดใหญ่ โรงงานแห่งนี้ผลิตน้ำดื่มที่เป็นขวดขนาดใหญ่ได้กี่ขวด ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหา 1. การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ โรงงานแห่งหนึ่งผลิตน้ำดื่มได้ทั้งหมด 28,900 ขวด เป็นขวดขนาดเล็ก 7,295 ขวด เป็นขวดขนาดกลาง 8,526 ขวด ที่เหลือเป็นขวดขนาดใหญ่ สิ่งที่โจทย์ถามคือ โรงงานแห่งนี้ผลิตน้ำดื่มที่เป็นขวดขนาดใหญ่ได้กี่ขวด การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา สามารถทำได้โดยการเขียนรูปบาร์โมเดล แสดงจำนวนน้ำดื่มทั้งหมด 28,900 ขวด โดยแบ่งน้ำดื่มออกเป็น 3 ส่วน ส่วนแรกคือขวดขนาดเล็ก 7,295 ขวด ส่วนที่ 2 แทนขวดขนาดกลาง 8,526 ขวด ที่เหลือเป็นขวดขนาดใหญ่ 3. การแก้ปัญหา ประโยชน์สัญลักษณ์ในข้อนี้คือ วงเล็บเปิด 28,900 ลบ 7,295 วงเล็บปิด ลบ 8,526 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำ โรงงานผลิตน้ำดื่มได้ทั้งหมด 28,900 ขวด เป็นขวดขนาดเล็ก 7,295 ขวด ที่เหลือเป็นขวดขนาดกลางและขนาดใหญ่ 21,605 ขวด เป็นขวดขนาดกลาง 8,526 ขวด เหลือที่เป็นขวดขนาดใหญ่ 13,079 ขวด ตอบ โรงงานแห่งนี้ผลิตน้ำดื่มที่เป็นขวดขนาดใหญ่ได้ 13,079 ขวด 4. การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ 13,079 น้อยกว่า 28,900 ดังนั้น 13,079 จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ ต่อไปเรามาดูการแก้โจทย์ปัญหาการลบจากตัวอย่างถัดไปกันนะคะ โรงงานแห่งหนึ่งใช้แป้งสาลีทำขนมปัง 59,800 กิโลกรัม ใช้ทำเค้กกล้วยหอมน้อยกว่าขนมปัง 18,752 กิโลกรัม ใช้ทำคุกกี้น้อยกว่าเค้กกล้วยหอม 12,860 กิโลกรัม โรงงานใช้แป้งสาลีทำคุกกี้เท่าใด ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหา 1. การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ โรงงานแห่งหนึ่งใช้แป้งสาลีทำขนมปัง 59,800 กิโลกรัม ใช้ทำเค้กกล้วยหอมน้อยกว่าขนมปัง 18,752 กิโลกรัม ใช้ทำคุกกี้น้อยกว่าเค้กกล้วยหอม 12,860 กิโลกรัม สิ่งที่โจทย์ถามคือ โรงงานใช้แป้งสาลีทำคุกกี้เท่าใด 2. การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา ขั้นที่ 1 หาปริมาณของแป้งสาลีที่ใช้ทำเค้กกล้วยหอม แทนด้วยบาร์โมเดล แท่งแรกคือแท่งสีชมพู แทนจำนวนขนมปัง 59,800 กิโลกรัม บาร์โมเดลแท่งที่ 2 แสดงจำนวนเค้กกล้วยหอม คือแท่งบาร์โมเดลสีเหลืองนะคะ ซึ่งบาร์โมเดลสีเหลืองจะมีสัดส่วนน้อยกว่าขนมปังอยู่ 18,752 กิโลกรัม ขั้นที่ 2 หาปริมาณของแป้งสาลีที่ใช้ทำคุกกี้ หลังจากขั้นที่ 1 เราทราบจำนวนปริมาณของเค้กกล้วยหอมแล้ว เรานำแท่งบาร์โมเดลของเค้กกล้วยหอม ซึ่งคือแท่งบาร์โมเดลสีเหลือง เป็นตัวตั้งไว้ข้างบนค่ะ หลังจากนั้นให้นักเรียนเทียบด้วยแท่งบาร์โมเดลของคุกกี้ ซึ่งมีปริมาณน้อยกว่าเค้กกล้วยหอมอยู่ 12,860 กิโลกรัม ดังนั้นคุกกี้มีปริมาณเท่ากับบาร์โมเดลแท่งสีเทาค่ะ 3. การแก้ปัญหา จากโจทย์ข้างต้น สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า วงเล็บเปิด 59,800 ลบ 18,752 วงเล็บปิด ลบ 12,860 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำ โรงงานแห่งหนึ่ง ใช้แป้งสาลีทำขนมปัง 59,800 กิโลกรัม ใช้ทำเค้กกล้วยหอมน้อยกว่าขนมปัง 18,752 กิโลกรัม ใช้แป้งสาลีทำเค้กกล้วยหอม 41,048 กิโลกรัม ใช้ทำคุกกี้น้อยกว่าเค้กกล้วยหอม 12,860 กิโลกรัม ใช้แป้งสาลีทำคุกกี้ 28,188 กิโลกรัม ดังนั้น โรงงานใช้แป้งสาลีทำคุกกี้ 28,188 กิโลกรัม เขียนตอบด้วยตัวเลขไทย 28,188 กิโลกรัม 4. การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ 28,188 น้อยกว่า 59,800 ดังนั้น 28,188 จึงเป็นคำตอบที่มีความสมเหตุสมผล การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบจากโจทย์ปัญหาการลบ สามารถทำได้ โดยการให้นักเรียนเปรียบเทียบที่ผลลัพธ์ จะต้องมีค่าน้อยกว่าตัวตั้งเสมอค่ะ แบบฝึกหัด ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ เล่มสีม่วง หน้าที่ 58 ถึง 59 ค่ะ ข้อที่ 2 สุภาพรจ่ายค่าปูพื้นกระเบื้องเป็นจำนวนเงิน 30,150 บาท จ่ายค่าทาสีบ้านน้อยกว่าค่าปูพื้นกระเบื้อง 5,900 บาท และจ่ายค่าทำรางน้ำฝนน้อยกว่าค่าทาสีบ้าน 15,780 บาท จงหาว่าข้อที่ 1 สุภาพรจ่ายค่าทำรางน้ำฝนกี่บาท ข้อที่ 2 ถ้าสุภาพรเหลือเงินอยู่ 5,600 บาท จะต้องหาเงินเพิ่มอีกกี่บาท จึงจะพอจ่ายค่าทำรางน้ำฝน ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหา 1. การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา 2. วางแผนแก้โจทย์ปัญหา โดยการวาดรูปบาร์โมเดล 3. การแก้ปัญหา โดยการเขียนประโยคสัญลักษณ์ แสดงวิธีการหาคำตอบ และหาคำตอบที่ถูกต้อง และ 4. ขั้นตอนการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ จากโจทย์ข้อนี้นะคะ ประกอบไปด้วยคำถาม 2 คำถามย่อย ดังนั้นให้นักเรียนแสดงวิธีการหาคำตอบทั้ง 2 คำถามนะคะ แบบฝึกหัดในหน้าที่ 59 นี้ เป็นแบบฝึกหัดที่ให้นักเรียนวิเคราะห์โจทย์ปัญหาจากคำถามย่อยข้อที่ 2 นะคะ สำหรับแบบฝึกหัดเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาการลบในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ